สวัสดีทุกทกท่านนะฮะก็อยากจะขอบคุณแขกทั้งญาติทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติทางทางฝั่งต้นที่อุตส่าห์ให้เกียรติมาในงานวันนี้บางคนก็เดินทางมาไกลามาจากต่างจังหวัดก็มีก็ขอบคุณที่มาร่วมในงานที่เป็นมงคลของเราสองคนแล้วก็เป็นวันดีที่ญาติทุกคนได้มารวมตัวกันนะคะขอ,ขอบคุณญ,ญาติทุกทกท่านเลยครับทั้งญาตทิทางป,ป้าป้าทางมาม่านะครับ ทุกคนนะครับที่ที่ช่วยจัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณนะครับ i already found the height of me You spelled your name in the stars But it's time to confess <coughs> I lied when I pretended to see I pray That one by one I'm going to you i I love you, and if by chance you pray for me, one by one will be. be turned upside down in a simple game of

You spelled your name in the stars, but it's time to confess. I lied when I pretended to see. I pray that one by one we'll make promises to keep, standing underneath the shade. Then love chance me One And I if will you you for by pray by be ผมขอขอบคุณเจ้าสาวนะครับที่อยู่ข้างๆกันตั้งแต่คบกันมานะครับสี่ปีมาแล้วเนาะก็ยืนอยู่ข้างกันทั้งสุขทั้งทุกข์ก็เดินมาด้วยกันนะครับก็จะรักตัวเสมอไปะครับขอบคุณต้นหาก็อยู่ด้วยกันมาตลอดฝ่าฟันปัญหากันมาตลอด แล้วก็ช่วงเตรียมงานก็เหนื่อยกันมากก็ช่วยกันมาตลอดก็ขอบคุณนะ I pray one by one We'll make promises to keep Standing underneath the shade tree Darling I love you I'm hoping that you pray for me One by one, let's be.